อ๋อ ตัวนี้ก็ตัด noise ได้ครับ กดค้างไป สาม วินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบตัดเสียงรบกวนนะ คลิปที่แล้วเรารีวิวกล่องขาวไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะมารีวิวตัว เอ็ม พี เจ็ดศูนย์เจ็ด กล่องดำตัวนี้นี่เองชื่อรุ่นว่า MARKOS ไปกันเลย เสียงที่คุณได้ยินนะครับ ก็พากจากตัวไมค์ เอ็ม พี เจ็ดศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้ากล่องนะ ข้างๆกล่องเป็นรูปของตัวไมค์นะครับ อีกข้างหนึ่ง ส่วนข้างหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นสเปคของเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ มันจะคล้ายๆกับตัว เอ็ม พี เจ็ดศูนย์แปด เลยนะครับ ต่างกันแค่ตัวนี้เป็นแบบสาย ส่วนตัวนั้นอะไร้สาย ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะว่าชอบแบบไร้สายหรือว่ามีสาย สำหรับภายในกล่องอุปกรณ์ของเขาก็จะมีใบคู่มือ ใบรับประกัน สติกเกอร์ สายเป็น ยู เอส บี to Type C นะครับ แล้วก็มีแง่งๆตรงนี้นะ ที่เป็น Type C แบบเล็กๆ อันนี้ไว้สำหรับการต่อโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ใช้งานกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ตัวไมค์ของเรานี่เองนะ มาพร้อมกับขาตั้ง ซึ่งขาตั้งเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงทนทานใช้ได้เลย ส่วนนี้เราสามารถหมุนเพื่อปรับองศาของไมค์ได้ ตัวไมค์สามารถถอดออกจากฐานได้นะ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับช่อง Type C นะครับ จะอยู่ด้านล่างของตัวไมค์ เสียบไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีไฟแบบสวยงามเลยนะ ซึ่งไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะรันสีแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะ การใช้งานของตัวไมค์ก็ง่ายๆเลยนะครับ ปุ่มจะเป็นแบบสัมผัส กดหนึ่งทีเพื่อปิดเปิด กดค้างไว้ประมาณ สาม วิเพื่อใช้โหมดตัดเสียงรบกวน ถ้าเราอยากกลับเป็นโหมดปกตินะครับ ก็กดค้าง สาม วิ อันนี้ก็จะเป็นโหมดปกติแล้ว สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัว เอ็ม พี เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนตัวที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับ สามารถไปดูได้ในช่องของเราได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว เอ็ม พี เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัวแบบไร้สายนะครับ ซึ่งสเปคของไมค์สองตัวนี้นะครับ คือเท่ากันเลย ต่างกันแค่ตัวนี้ไร้สาย ส่วนตัวนี้มีสายนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้จะถูกกว่า แล้วก็ตัวนี้จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ไหนๆเราก็พูดถึงราคาแล้ว บอกราคาเลยแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ใช่ครับ ไมค์ตัวนี้ไม่ถึงพัน คุณภาพเสียงนี่แบบใช้ได้เลย แล้วก็ตัวไร้สายตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ว่าจะชอบแบบไร้สายแต่ต้องชาร์จแบต หรือว่ามีสายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตใช้งานได้เลย Plug and Play นะครับผม อ๋อ ตัวนี้ก็ตัด noise ได้ครับ กดค้างไป สาม วินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบตัดเสียงรบกวนนะ พอเราใช้โหมดตัดเสียงรบกวนครับ เสียงมันจะแบบไม่มีเสียงลมไม่มีอะไรเลยนะ มันจะแบบเงียบไปเลยนะครับ อันนี้เรากลับมาที่โหมดแรกนะครับ ส่วนตัวผมชอบโหมดนี้มากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าเสียงอ่ะมันจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าตัวโหมดเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม test test เสียง สำหรับการรับเสียงของเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบทางเดียวนะ เป็นแบบ cardioid นะครับ ซึ่งตัวรับเสียงจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดอย่างเงี้ยเสียงจะชัดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบเบี่ยงไมค์ไปแบบนี้ เสียงมันจะมีความแบบ ดูแบบไม่ค่อยชัดเจนนะ ดูแบบไกลๆประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราหันกลับมา แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบบชัดเจนละ ดูจากตรงเส้นเสียงนะครับ ก็มีความแบบดังฟังชัดแล้วก็ชัดเจนนะ ฮัลโหลโหลหนึ่งสองสาม test test เสียงนะครับ ยิ่งเราใกล้ไมค์มันก็จะยิ่งชัดนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้เราก็มา test ไมค์นะครับ ให้ฟังเสียงจากตัวไมค์ที่เรารีวิวตัวนี้เนาะ ซึ่งคุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคเลย ในราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้หลักร้อยเท่านั้นเนาะ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัว เอ็ม พี เจ็ดศูนย์เจ็ด และ เอ็ม พี เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า